สวัสดีครับวันนี้มาถ่ายวิดีโอที่ดินติดเข้านะครับ90เบเ็ดไร์นะครับที่ดินล่างติดเข้านะครับมองเฮทวิวเข้านะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้เลยนะครับประมาณไม่ไกลนะครับที่ดินนะครับหน้าถะนนดำนะครับน้าทางหน้าติดตะนนดำนะครับเป็นเส้นเกลียวเตี่ยวนะครับลักษณะเป็นเส้นเกลียวเตี่ยวที่ดินเจาะน้ําออกง่ายนะครับอยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ปลูกหอมปลูกกระเทียมได้สบายเลยครับมีระบบน้ำนะครับเนี่ยวางท่อระบบน้ำนะครับที่ดินใบชโชนดนะครับที่ดินใบชโชนดเหมาะมาร์กเลยนะครับปลูกส้วนมะพร้าวโคกน่องนาปลูกป่า ดีเยี่ยมเยี่ยมให้คําว่าเยี่ยมนะครับนะครับติดไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเอ่อติดที่ดินเลยจากตะนนดำกระนาบที่ดินเลยนะครับเนี่ยอยมห้างวัดห้างเรืเอตรงนี้เป็นข้าวนะครับตรงนี้เป็นข้าวด้านข้างมองเห็นวิวข้าวนะครับด้านหน้าก็มีข้าวนะครับเนี่ยลักษณะอย่างนี้เลย โอเคนะครับ